สวัสดีทุกคนนะครับ ศักดาจาก Shineable dot co นะครับ ก็วันนี้เรามาใน topic เกี่ยวกับเรื่องรองเท้าหนังเหมือนเดิมนะฮะ แต่ว่ารอบนี้เนี่ยเราจะมาพิเศษกว่านั้นนะครับ เพราะว่าก่อนหน้าเนี่ยเราพูดเกี่ยวกับเรื่องของรองเท้าไปเยอะแล้ว แล้วก็ผมแนะนำทั้งวิธีการขัดรองเท้า ขัดนี่ขัดทั้ง upper นะครับ ขัดไปถึง outsole นะ แล้วเดี๋ยวผมก็กำลังจะไปพาไปขัด lining แล้ว ทีเนี้ยมีคนถามเข้ามาเยอะเกี่ยวกับว่า เอ้ย เราดูแลเชือกรองเท้าอย่างไร เพราะว่าไอ้ตัววิธีการดูแลเชือกรองเท้าเนี่ยมันจะเป็นอะไรที่ค่อนข้างจะมีความพิเศษหน่อย เพราะว่า เชือกรองเท้าเนี่ยบางทีเนี่ยก็คือจะเป็นสิ่งที่เรามักจะไม่คิดว่าเฮ้ยมันสำคัญ แต่จริงๆแล้วมันค่อนข้างสำคัญมาก มันมีผลอย่างมากเลยที่ทำให้เราเนี่ยดูรองเท้าใหม่หรือเก่านะครับ ทีนี้เนี่ยเชือกรองเท้าที่เรา นิยมใช้กันนะครับ ต้องทำความเข้าใจกันก่อนนะครับ ว่าในประเทศไทยจะมีเชือกอยู่ประมาณสองประเภทนะ จะมีเชือกแบบที่หนึ่งนะครับที่ค่อนข้างนิยมก็จะเป็นเชือกแบบทั่วไปนะครับ เชือก wax lace ที่เป็นลักษณะกลมๆหน่อยนะครับ แล้วก็อีกแบบหนึ่งนะครับ flat นะครับ เป็น flat lace ซึ่งจะมีลักษณะแบบนี้ครับ คือมีความแบนเล็กน้อย ความกว้าง แล้วแต่แบรนด์นะครับ แล้วก็แล้วแต่ว่าจะมีความหนาประมาณไหนนะครับ ทีนี้ก็คือความแตกต่างก็คือพวก flat lace เนี่ยจะดูมีความ formal กว่า แล้วก็ ผมรู้สึกว่ามันมีความแบบ twist นิดนึงเวลาเราเอามามัดกับตรงรองเท้าแล้วมันจะรู้สึกว่ามันดูเท่กว่านะครับ แต่ว่าข้อเสียคือมันค่อนข้างราคาสูง แล้วก็มัดยากนะครับ เพราะว่าเชือกแบบ flat เนี่ยถ้าเรามัดด้วยปมธรรมดาหรือว่า knot ธรรมดาเนี่ยก็คือมันจะไม่ค่อยอยู่ เราต้องมัดด้วย surgeon knot หรือว่า knot ที่มันมีความแข็งแรงมากขึ้นนะครับ แล้วก็ตอนนี้ค่อนข้างหาซื้อยากด้วยเนาะ แต่ว่าตัว flat เนี่ยเอ่อคือผมรู้สึกว่ามันจะเป็นอีกอีกระดับอีกเลเวลหนึ่งแล้วกัน ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆแบบเล่นรองเท้าที่เป็นสไตล์ Oxford หรือว่า Derby ที่มันมีความเป็น formal หรือว่าอยากให้มันมีความ elegance ดูมี ลูกเล่นที่มันดูโดดเด่นขึ้นมาเนี่ยผมก็ค่อนข้างแนะนำให้ใช้เป็น flat lace นะฮะ ทีนี้จะมีอีกแบบหนึ่งซึ่งค่อนข้างหาได้ยากเลยว่าเดี๋ยวอนาคตอาจจะเอามาให้ดูจะเป็นแบบเชือกประเภทถักนะครับ ซึ่งเชือกประเภทถักเนี่ยมันจะเป็นเชือกที่เขามีการ ถักข้างในเนี่ยให้มันดูมีความหนาๆแน่นๆนะครับ เราจะเห็นเชือกพวกนี้ในแบรนด์ที่เป็นแบบ Trigger หรือว่าแบรนด์ที่แบบมีความ rugged นิดนึงเนาะซึ่งมันจะมีความสวยงามแล้วก็มีความแตกต่างกัน แล้วแต่นะครับว่าเราเราดีไซน์ของตัวรองเท้ามันเป็นแบบไหน แล้วก็ไอตัว เชือกรองเท้าเนี่ยจริงๆเขาเหมือนเวลาเราเราแต่งตัวฮะมันเหมือนเป็นการแต่งแต่งตัวให้กับรองเท้าของเรา มันจะทำให้ลุคที่เป็น total look หรือว่า final look ของรองเท้าของเราเนี่ยดู formal หรือว่าดู casual หรือว่าจะดูเป็นแบบแนวแบบฉีกไปเลย เป็นแบบแนว artisan ไปเลยก็มีนะทีนี้ เชือกเนี่ยก็ปกติแล้วนะครับ เชือกพวกนี้เนี่ยจะเป็นเชือกปกติที่เป็นเหมือนเชือกรองเท้าผ้าใบทั่วไปเลยนะ แต่ว่าหลังจากที่เขาทำการถักออกมาแล้วนะครับ ถ้าเกิดดูในวิดีโอเนี่ยเราจะเห็นว่าเชือกแบบนี้ พอถักไปแล้วเนี่ยเขาจะเอาเชือกเนี่ยครับไปทำการ เอ่อ เคลือบแว็กซ์นะครับ มันจะทำให้ texture ค่อนข้างมีความแข็งกว่าเชือกที่เป็นเชือกรองเท้าผ้าใบเนาะ แล้วก็พอไปเคลือบแว็กซ์เนี่ย แล้วเขาก็จะเอาไปทำการรีด แล้วก็เอาไปเข้ากระบวนการต่างๆ เพื่อทำให้มันมีความแข็งแล้วก็อยู่ทรงมากเป็นลักษณะแบบนี้นั่นเอง ดังนั้นเนี่ย เอ่อ เชือกพวกนี้เวลาใช้ไปสักพักหนึ่งนะครับ แว็กซ์ที่เคลือบแล้วก็สีที่เคลือบอยู่เนี่ยจะค่อยๆซีดลง แล้วก็พอใช้สักพักนึงจะดูเก่าแล้วก็มีความรุ่ยแบบนี้นะฮะ เนี่ยจะมี เอ่อ ลักษณะที่แบบเป็นขนๆแบบนี้ออกมานะ อันนี้เป็นลักษณะของการใช้งานมาสักระยะหนึ่งเนาะ ทีนี้ก่อนอื่นเลยนะครับ ผมแนะนำว่าเราควรจะต้องดูแลเชือกรองเท้าด้วยการเติมสีเข้าไป แล้วก็เติมแว็กซ์เข้าไปในปริมาณสักเล็กน้อยนะครับ อ่า อันนี้เป็นเบสิกการดูแลแล้วกันจริงๆมันมีการดูแลเชือกขั้นสูงกว่านั้น ซึ่งผมคิดว่าอนาคตอาจจะมาทำให้ดู แต่ว่าผมเอาเบสิกแบบที่มันใช้อุปกรณ์การดูแลที่หาได้ง่าย แล้วก็สามารถที่จะใช้ทำเองได้ง่ายๆเหมือนกันนะครับ ก็คืออันนี้จะเป็นเชือกที่ผมทำแล้วนะ แต่ว่าผมยังไม่ได้ไปเก็บลุยพวกนี้นะ ก่อนอื่นเลยเนี่ย เชือกลักษณะแบบเนี้ยคือ flat นะครับ จะเป็น flat หรือจะเป็นแบบราวแบบกลมเนี่ย ก็คือวิธีการเหมือนกันนะครับ ก็คือ หนึ่ง ก่อนที่เราจะเอาเชือกมาทำการเติมสีนะครับ เราควรจะลูดให้มันมีลักษณะที่มีความตรง แบบตรงแล้วก็ไม่มีการบิดเนี่ย ลักษณะแบบเนี้ย เนี่ยก็คือเป็นปมม้วนจนกลายเป็นก้อนเดียวกันแบบเนี้ย ก็คือเราต้องพยายามที่จะคลี่มันออกมาแล้วทำให้มันแบนอีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็ดึงมันแก้ปมแก้อะไรแล้วก็ทำทุกอย่างให้เสร็จนะครับ ทีนี้เราก็จะต้อง เอ่อทำการเติมสีนะครับ โดยการอันนี้จะเป็นสี Dark Brown นะ ซึ่งเป็นเชือกแบนสี Dark Brown เราก็จะใช้ที่มันเป็นครีมนะครับ ในการบำรุงหนัง ซึ่ง เนื่องจากตัวนี้มันจะเป็นครีมที่มันมีปริมาณของ Carnauba Wax อยู่ดังนั้นเนี่ย ผมก็จะใช้ตัวนี้ตัวเดียว แล้วมันจะสามารถที่จะดูแล เติมสีและทำให้มันมีแว็กซ์แข็งๆ หลังจากที่มันแห้งได้ด้วยเนาะ อันนี้มันเป็น เอ่อ product ที่ค่อนข้างจะเขาเรียกว่าอเนกประสงค์มากเลยทีเดียวเนาะ แต่ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆเนี่ยคือไม่มีอุปกรณ์ตัวนี้เนี่ย เพื่อนๆอาจจะต้องใช้ครีมสีหนึ่งอัน แล้วก็ไปซื้อแว็กซ์ที่เป็นสีน้ำตาลเข้มอีกหนึ่งอันมานะครับ ซึ่งจะต้องลงสองครั้งก็คือลงครีมสีเสร็จปุ๊บ แล้วก็ลงแว็กซ์ แต่ถ้าเกิดว่าใช้ตัวนี้เนี่ยก็คือใช้ตัวเดียวแล้วก็ทิ้งให้แห้งแล้วก็จบแล้วครับ ทีนี้ ให้เราทำแบบนี้นะครับ ก็คือเติมสีขึ้นมากระจุกหนึ่งแล้วก็ดึงเลย เอาครีมเนี่ยอัดลงไปแล้วก็ ถ้าเกิดว่าอยากให้มีความรวดเร็วเนี่ยสามารถที่จะเอา เชือกเนี่ยกดลงไปบนครีมแล้วดึงรูดได้เลยนะฮะ นี่ พอเราดึงเนี่ยเราก็จะเห็นแล้ว อ๋อโอเค มันค่อยๆติดขึ้นมานะ แล้วก็พยายามลูดไปในทิศเดียวกันไปก่อนนะครับ แบบนี้ อ่า ทีนี้ตรงกลางๆเนี่ยไม่ค่อยมีนะ ผมก็จะลูด แบบนี้ จะสังเกตเห็นว่าตัวเชือกของเขาอะครับ มันจะมีการซึมนะครับ มีครีมเนี่ยเข้าไปอยู่พอสมควรเลยแหละ เพราะว่าพอใช้งานมาสักพักหนึ่งเนี่ยมันจะค่อนข้างซีดแล้วก็แห้งนะครับ ทีนี้ผมก็จะดึงนะฮะ เก็บงานตรงนี้ ให้มันแบบมีความเรียบความเนียนทั้งอันนะครับ ดึงไปอย่างนี้ ถ้าดึง ถ้ากลัวมันเลอะก็หยิบปลายมาดึงได้นะครับ แบบนี้ นะ ค่อยๆดึงไปเรื่อยๆนะครับ แบบนี้ มันจะมีความเปียกๆชุ่มๆหน่อยนะครับ หลังจากที่พอเราแบบว่า ทำการ ลงครีมเนี่ยแบบนี้ฮะ ผมจะค่อยๆดึงแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับ เหมือนเป็นการจัดจัดทรง ของครีมตรงนี้ให้มันแบบเข้าไปอยู่ด้วยนะ ทีนี้เนี่ย พอเรา ลงสักพักหนึ่งเราจะเริ่มเห็นแล้วว่าเอ้ยมันมีบางจุดที่มันมันดูแห้งนะครับ ซึ่งก็จะเป็นจุดที่ผมให้ดูเมื่อกี้ครับ ที่มันแบบเป็นก้อนเป็นปมกลมๆใช้งานตรงนั้นหนัก ผมก็จะเติมตรงนั้นให้มันมากขึ้นอีกนะครับ เติมครีมตรงนั้นลงไป พอเติมปุ๊บเนี่ยเขาจะมีความชุ่มชื่นมากยิ่งขึ้นนะครับ แบบนี้ ซึ่งแบบนี้เนี่ยพอเราเติมไป เราก็จะเห็นแล้วอ๋อโอเค ตอนนี้ทั้งทั้งเส้นนะฮะ ค่อยๆดูไปกับผมก็ได้ มันจะมีความเรียบเนียนแล้วแบบนี้ ยกเว้นตรงนี้นะฮะ ที่เราเห็นว่ามันมีความ บิด ตรงนี้อยู่ ยังไม่ค่อยสวยนะครับ เดี๋ยวเรามาเก็บงานกันนะครับ แล้วเราก็ลูดไป ไอ้ตรงเนี้ยฮะ พอเราลูดเสร็จแล้วเนี่ย เราจะต้องทำการรีดนะครับ ด้วยสเปตูล่านะ อันนี้เป็นสิ่งที่ผมเอาสเปตูล่ามาด้วยนะครับ เพราะว่าผมจะทำการดึงเขาอย่างนี้นะฮะ ค่อยๆดึงอย่างนี้ ค่อยๆดึง รีด จริงๆเชือกกลมก็รีดได้นะครับ เพราะว่าเราตั้งใจจะรีดไอ้ตรงเส้นเชือกเนี่ย ให้มันแบบ ออกมาเรียงตัวสวยเหมือนเดิม แล้วก็ต้องรีดเนี่ยช้าๆทำไปเรื่อยๆเป็นลำดับไปนะครับ นี่ ค่อยๆดึงแบบนี้นะฮะ ค่อยๆดึงแบบนี้ นี่ ก็คือเราจะจัดทรงของเชือกเขาอะฮะ ให้มันกลับมาเป็นทรงสวยเหมือนกับที่เราใช้ใหม่ๆช่วงแรก นะฮะ เราก็ต้องค่อยๆดึงแบบนี้ไปเรื่อยๆแบบนี้ นี่เป็นจุดที่มันมีปมแล้วก็มีการทวิสต์นะครับ ตรงนี้แนะนำว่า เดี๋ยวเรามาจัดตรงนี้อีกรอบหนึ่งนะครับ อ่ะเราดึง เราดึงมาจนหมดนะครับ อ่า พอดึงเสร็จปุ๊บ ให้เราพลิกด้านนะครับ แล้วรีดใหม่นะฮะ รีดใหม่อีกฝั่งหนึ่งนะครับ ค่อยๆรีด ค่อยๆรีดจนมันแบบ มีความแบนแล้วก็มีความบางนะครับ นี่ ตรงนี้ฮะ ให้เราย้ำไปเลยแบบนี้นะฮะ ย้ำไปเลย จะเห็นว่ามันจะค่อนข้างแบนแล้วก็เป็นแนวเดียวกันมากขึ้นแบบนี้นะครับ ค่อยๆดึงไปนะดึง เดี๋ยวพอเราจบเซตนี้ปุ๊บนะฮะ เราก็จะเอาไปตากแห้งนะครับ ปึ๊บ อ่า เป็นไง ทีนี้ ตอนนี้เชือกของเราเนี่ย มีความแข็งความเหนียวที่พอสมควรแล้วนะ ผมจะแนะนำให้ทุกคนเนี่ย เอาไฟแช็ก คืออันนี้ผมไม่สามารถจุดไฟได้เพราะว่ากล้องมันจะติดนะครับ แต่ทีเนี้ยมันจะต้องอย่างจุดเนี้ยฮะ จุดนี้มันมีขุยๆแบบนี้นะ ผมแนะนำให้ทุกคนเนี่ยเอาไฟแช็กมาลนฟึบฟึบแบบลนแบบลนผ่านฟึบ ไอ้ตรงเนี้ยฮะมันจะค่อยๆหายไป ตรงเนี้ยมันจะหายไปจนเนียนเลย แล้วก็ไล่ไปนะครับตามจุดต่างๆ พอเห็นตรงไหนที่มันมีความเป็นขุยๆปุ๊บ เอาไฟแช็กฮะจุดแล้วลนผ่านฟึบฟึบแบบเนี้ย ไอ้ตรงส่วนที่มันเป็นขุยเล็กๆอ่ะ มันก็จะหายไปแล้วก็กลายเป็นเชือกที่ดูใหม่แล้วก็ดูเนียนอีกครั้ง คือตรงนี้อาจจะค่อนข้างที่จะแก้ไขยากนิดนึง เพราะว่ามันมีการที่เชือกมันลุ่ยจนแตกไปแล้วแบบนี้ แต่ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆเนี่ยมีไฟแช็กนะครับ เอามาลนปึ๊บปึ๊บผ่านก็พออ่ะ หลังจากที่พอเราลนไฟแช็กเสร็จปุ๊บนะครับ เชือกมันก็จะเนียน แล้วเราก็เอาเนี้ยไปตากแห้งนะฮะ ไปตากเอาไว้ที่ตรงส่วนที่มันมีลมผ่านนะครับ รอจนมันแห้งมันก็จะมีความแข็งประมาณเนี้ย อันนี้ก็คือมันจะแข็ง แล้วก็เวลาเอาไปใช้งานเนี่ยมันจะอยู่ทรงและ เชือกมันจะแข็ง แล้วก็เชือกมันจะตั้ง แบบดึงเป็นน็อตปุ๊บมันจะตั้งสวยหน่อยอะไรอย่างเงี้ย เออเนาะ อ่า นี่ก็เป็นทริคเล็กๆน้อยๆแล้วกันนะครับ ที่เอามาแนะนำกัน แต่ถ้าเกิดว่าใครที่อยากจะเป็น shoe shiner ขั้นสูงเนี่ย ก็ไว้เดี๋ยวผมมาแนะนำวิธีการใหม่ก็คือการรีดใช้เตารีดในการรีดเชือกให้มันแบบ เอ่อมีความแข็งและความคม เชือกมันจะตั้งแข็งคมเหมือนซื้อแบบซื้อมาใหม่จากโรงงานอะไรอย่างนี้เลยครับ ก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่ดูตั้งแต่ต้นจนจบนะครับ แล้วก็สำหรับใครที่ เล่นแบบพวกรองเท้าเนี่ยผมแนะนำเลยนะครับ ลองดูเชือกซิว่าเชือกของเราเนี่ยมันมันยังสวยงามอยู่ไหม ถ้ามันไม่สวยเนี่ยก็สามารถใช้วิธีนี้ แล้วก็เอาเชือกเนี่ยมาใช้ใหม่เนี่ยก็จะดูให้รองเท้าแบบใหม่แล้วก็ดูดีเลยนะครับผมขอบคุณทุกคนนะครับ ถ้าเกิดว่าใครสนใจจะซื้อครีมนะครับสำหรับการดูแลเชือกนะครับ สามารถไปซื้อได้ที่ ร้าน Artigiano นะครับ ดับเบิลยู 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 ดอท อาร์ติจิอาโน บี เค เค ดอท คอม นะครับ ถ้าเป็น Facebook หรือ ไอ จี ก็จะเป็น artigiano dot official นะครับ แล้วก็สามารถที่จะใช้อันเนี้ยกับหนังได้หลากหลายประเภทเลย แล้วก็ทั้ง outsole แล้วก็ทั้งเชือกด้วยนะครับผม ก็ยังไงวันนี้ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูกันนะครับผม แล้วก็มีอะไรอยากจะให้ผมทำเป็นคอนเทนต์ถัดไปก็พิมพ์มาบอกได้เลย ขอบคุณครับ